สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พิชิตชัยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 2 4 3 7 9 ในงวดวันที่ 17 มกราคมเลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยล่าง 9 เข้าหลักหน่วยบน นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 23 24 27 29 34 37 39 47 49 79 นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้างชนกับชุด 3 ตัว 9 4 7 ชุด 2 ตัว 23 29 93 97 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคมีตัวเลขชนกัน 2 ตัวคือ 4 7 เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุด 2 ตัว 49 79 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 32 34 39 72 74 79 เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ชนกับชุด 2 ตัว 29 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ